สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกิฟนิรดาจุลบลนะคะ จาก AutovisionMag ดอท คอม นะคะ แล้ววันนี้กิฟก็มาอยู่สตูดิโอแห่งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะมาพบกับเจ้า Pajero และก็ไททันอยู่ด้านหลังนะคะ เป็น Mitsubishi Pajero RalliArt แล้วก็ Titan RalliArt นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรู้จักกับตัว RalliArt เนี่ย เดี๋ยวกิฟจะพูดถึงประวัติเขานิดนึงว่าเป็นอย่างไรนะคะ RalliArt และ Mitsubishi นะคะ ได้ร่วมสร้างความสำเร็จ การแข่งขันระดับโลกอย่างมากมายนะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือเจ้า Mitsubishi Pajero ตัวนี้ งั้นเดี๋ยวกิฟจะพาไปดูว่า RalliArt เนี่ยได้เข้ามาอยู่ในรถคันนี้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวกิฟเดี๋ยวตามกิฟไปดูกันเลยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นสีดำเห็นไหมคะ ไฟหน้าเนี่ยพร้อมแถบตกแต่งเป็นสีดำเหมือนกันนะคะสำหรับไฟหน้า ล้ออลลอยก็ยังเป็นสีดำ ตัวหลังคาทั้งสามรุ่นเป็นสีดำหมด ราวหลังคาก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน ตัวเสาอากาศเนี่ยเขาก็ให้เป็นสีดำมาด้วยนะ ตัว shark fin เนี่ยสปอยเลอร์หลังก็สีดำ แต่ว่าไอตัวเปิดประตูเนี่ย ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ ยังเป็นสีเดิมอยู่ ด้านหลังนะ สปอยเลอร์หลังมาพร้อมหลังคาสีดำนะ และมีเสาอากาศแบบครีบฉลามหรือ shark fin นะ เราจะอยู่ เราจะมองเห็นจากด้านบนตัวนั้นนะ ตัวนี้จะเป็นสีดำและตัดกับสีขาวเห็นไหม จะเขียนว่า Pajero Sport RalliArt เนี่ยให้สังเกตเลยว่าชุดแต่งก็คือแบบนี้ จะเป็นชุดแต่งแบบนี้พร้อมโลโก้ด้านหลัง ทุกอันจะต้องมีสัญลักษณ์ของ RalliArt ติดอยู่นะ ถ้าเราจะดูกันชัดๆเลยเนี่ย ลักษณะของ Pajero สมัยก่อนเนี่ยนะ เขาจะสติกเกอร์ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป แต่ภายในตัวเนี้ย Pajero ใหม่เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเขาทำสติกเกอร์มาเนี่ย ให้ดูความสปอร์ต ความบึกบึนมากยิ่งขึ้น ให้เห็นถึงกันว่าถ้าคุณอยากจะ เป็นเจ้าของรถ Pajero Sport RalliArt เนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่า เออ ถ้าฉันขับคันนี้มันจะมีความแตกต่างจากคนอื่นที่ซื้อ Pajero Sport ไปนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคะ แต่กิ๊บต้องบอกก่อน ก่อนที่จะไปดูด้านในเนี่ย Pajero Sport รุ่นเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ นอกจาก RalliArt เข้ามาเติมอยู่ในรถคันนี้นะคะ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์กระจกมองข้างหรือว่าตัว วิทยุอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเปลี่ยน แต่มีเปลี่ยนอยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวกิ๊บจะพาไปดู ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือมีพรม ที่มีโลโก้ Ralliart เข้ามาเป็นพรมสีแดงตัดดำเนี่ยนะคะ พื้นแดงดำแล้วก็ตัดด้วย ตัวนี้นะคะและอีกอันนึงที่อยากจะบอกก็คือ ด้วยความที่เขาเป็นรถแรลลี่เขาไม่จำเป็นต้องมีจอ ที่จะต้องดูทีวีนะคะตอนนี้เขาตัดไปเลยไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่าการการจะขับรถแข่งหรือการจะเอารถไปลุยวิบากวิบากเนี่ยคือไม่มีใครที่จะมานั่งดูทีวีอยู่แล้วนะคะนั่นแหละค่ะก็คือการปรับเปลี่ยนหรือการปรับตัว Ralliart เข้ามาอยู่ในรถ Pajero Sport คันนี้นะคะ สำหรับภายในนะคะก็ยังคงเดิมทุกอย่างไม่ไม่ได้มีอะไรการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยภายในนี้ยังเนี่ยเห็นไหมจอเป็นทัชสกรีนนะมีเบรกไฟฟ้ามีที่วางของทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมอย่างที่กิ๊บบอกก็คือเขาแค่ปรับตัว Ralliart เข้ามาอยู่ในรถคันนี้เพื่อให้ดูความสวยงามนะรถคันนี้รถรุ่นนี้ Pajero เนี่ยจะมีอยู่สองสีสีขาวกับสีดำ ส่วนลายสติกเกอร์เนี่ยก็เป็นลายเดิมนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวหลังคาถ้าเป็นรถสีขาวหลังคาก็จะเป็นสีดำจะสังเกตง่ายๆเขาจะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น น่าเร้าใจมากที่สุดอย่างที่กิ๊บบอกไปนะคะความพิเศษของตัว Ralliart เนี่ยคืออะไรรู้ไหมคะ part ทุกชิ้นของคำว่า Ralliart เนี่ย ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นนะแล้วมาประกอบ ในประเทศไทยฉะนั้นทุกอย่างทุกชิ้นที่เป็น Ralliart เป็นลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นฉะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าถ้าเขาคุณเลือกซื้อรถคันนี้นะคะทั้งสามรุ่นไม่ว่าจะเป็น Triton Mega Cab Double Cab แล้วก็ Pajero คุณจะได้ชิ้นส่วนทุกชิ้นของแท้แน่นอนอันนี้เราเน้นย้ำเลยว่าของแท้แน่นอนมาจากญี่ปุ่นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลย ก็เป็นการพรีวิวเล็กๆก่อนนะเพราะว่าวันนี้เรามีเวลาที่ค่อนข้างจำกัดเลยเหลืออีกสองตัวนะคะสำหรับตัว Ralliart เนี่ย เขาปรับขึ้นมาเนี้ยราคามันก็ปรับด้วยนะแต่คิดว่ามันน่าจะอยู่ในราวๆ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทไม่เกินนี้ที่จะปรับขึ้นมานะคะไป ชมราคากันจริงๆได้ในงาน Motor Expo ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ยังเหลืออีกสองรุ่นเดี๋ยวกิ๊บจะพาไปชมนะคะก็จะเป็นตัวไททันนะคะสี่ประตูและสองประตูไปตามกิ๊บมาดูเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะก็คือตัวสี่ประตูตัวนี้นะคะตัวสี่ประตูเนี่ยตอนนี้ มันก็จะจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ชอบที่จะซื้อรถประเภทแบบนี้ ไป แต่งซิ่งใช่ไหมคะไปแต่งซิ่งบ้างอยากขับแบบว่าเอาไปทำแบบโหลดเตี้ยบ้างแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเพราะ Ralliart เขาเข้ามาปรับโฉมให้ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยรถเข้ามาอย่างนี้ทั้งคันเลยเพียงแต่ถ้าคุณชอบคุณก็เลือกเอาว่า คุณจะชอบแบบสองประตูหรือสี่ประตูนะ Double Cab เนี่ยชุดตกแต่งก็เหมือนเดิมเลยชุดตกแต่งใต้กันชนหน้าเป็น Ralliart นะแผ่นกันโคลง Ralliart สติกเกอร์พรมปูแล้วก็ชุดแต่งกันชน Ralliart อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยความว่าเป็น Ralliart ส่วนไอตัวที่เป็น item ต่างๆนะคะที่มีการปรับเปลี่ยนก็คือกระจังหน้าสีดำด้านหน้าที่เราถ่ายไปให้ดูแล้วนะล้อก็คงยังเป็นล้ออัลลอยสีดำ มาพร้อมกับหลังคา ตัวหลังคาเนี่ยเขาจะทำเป็นสีดำให้ชัดเจนเลยว่าหลังคาดำรถคันสีขาวนะกรอบกระจกมองข้างก็เป็นสีดำพร้อมไฟเลี้ยว มือเปิดประตูด้านนอกเป็นสีดำมือเปิดกระบะท้ายก็ยังเป็นสีดำอยู่นะคะ ตัวนี้ก็คือ double cab นั่นเองนะ ไฟเฟยทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมนะมมีการตกแต่ง ให้ดู ลุยมากขึ้นให้ดูเหมือนอารมณ์นักแข่งมากขึ้นน่ะเหมือนอยากแข่งอ่ะ ฉะนั้นคนถ้าเกิดซื้อตัว double cab ไปเนี่ยนะนอกจากว่าจะไปกันทั้งครอบครัวได้แล้วมีเพื่อนมีอะไรแล้วเนี่ย ความเร้าใจของรถเนี่ยมันก็ ลายด้วยลายสติกเกอร์ด้วยความเป็น Ralliart เนี่ย มันจะบ่งบอกถึง ความร้อนแรงอ่ะความเร้าใจอยู่ตลอดเวลานะ นี่ก็คือตำนานของ Ralliart ที่ห่างหายไปจากประเทศไทยเนี่ยเป็นสิบปีนะ แล้วเขาเอามาจับอยู่ในรถของสามรุ่นนี้ กิฟถือว่า ตอนนี้เขาเขาทำมาถูกทางเลยอะสำหรับมิตซูบิชินะ ซื้อไปทั้งคันคุณไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเลย เขาตกแต่งมาให้เสร็จคุ้มค่าคุ้มราคาราคาก็ปรับขึ้นมาอีกนิดหน่อยเองจับเหลือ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 อยู่แล้วสำหรับคนที่พอมีสตางค์นะ ทีนี้เรามาดูตัวนี้ฮะ ก็คือสายซิ่งสายสายลุยเนี่ยชอบแน่นอนเห็นแล้วจี๊ดแน่ๆไม่ต้องไปซื้อเพิ่มซื้อตัวนี้คันเดียวคุณได้เลยครบเลยสำหรับตัว Mega Cab นะคะ เรามาดูว่าตัว Mega Cab เนี่ยมันมีอะไรบ้างทุกอย่างหน้าหน้าตามันเหมือนกันหมดเพราะคำว่า Ralliart เขาต้องปรับให้เหมือนกันฉะนั้นเราไม่ต้องพูดถึงตัวอื่นเลยนะเครื่องยนต์อะไรเราไม่ต้องไปพูดถึงเราเอาความสวยงามความหล่อความเท่ของเขาละกันอย่างเดียวบางคน ไฟหน้า ไฟกระจังหน้า ชุด ล้อ ข้างหลังทุกอย่างตัวจับนี่ก็เป็นสีดำกระจกนี่เป็นสีดำเห็นไหมตัวดำขาว แต่ที่สำคัญตัว Mega Cab ตัวนี้ เขาปรับเปลี่ยนวิทยุมาให้นะคะเป็นจอสัมผัสเจ็ดนิ้วเดี๋ยวลองมาดูกัน เกียร์ก็ยังเป็น manual อยู่นะเพราะว่าสายลิงสายซิ่งสายลุยเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วต้องเข้าเกียร์แบบนี้ มีตัวนี้เท่านั้นเองที่เขาปรับเปลี่ยนมาให้นะหน้าจอสัมผัสแบบเจ็ดนิ้วแล้วก็พร้อมมี ยู เอส บี มาให้อีกหนึ่งจุดนะคะ อย่างอื่นก็ เรียบๆนะคะแล้วก็รองรับสมาร์ทโฟนด้วยนะตัวนี้สามารถเสียบเชื่อมต่อกับ สมาร์ทโฟนได้เลยไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะคะ อย่างที่บอกกันตัวนี้เปิดอย่างนี้อ๋อ ตัวนี้ก็ต้องเปิดตรงนี้ ถ้าคุณอยากจะ นั่งข้างหลังไปซื้อเบาะติดมาก่อนเพราะตัวนี้เขาไม่มีให้นะ <laughs> อันนี้สำหรับเก็บของได้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ชอบนั่งสองคนนะเดินทางไปแคมป์ไปป่าหรือจะไปไหนก็แล้วแต่บุกตะลุยคันนี้ได้ราคาย่อมเยาคุณมีเงิน นิดเดียวหมายถึงถ้าคุณมีเงินจำนวนในกระเป๋าพอที่จะซื้อคันนี้ได้ตัวเริ่มต้นซื้อคันนี้เลย แต่ถ้าคุณสะดวกที่จะไปสี่คนหรือครอบครัวเล็กๆมาเจอสี่ประตูคันนู้นนะคะ ด้านหลังเห็นไหมเดี๋ยวกิ๊บจะให้ดูขอดูด้านหลังอีกนิดนึงชุดตัวเปิดเนี่ยมีไฟตรงนี้ให้มานะคะเป็นไฟเบรก แล้วก็ชุดตัวเปิดของเขาเนี่ยเนี่ย จะเป็นสีดำจับโอ้โฉบเฉี่ยวไหม แล้วตอนนี้นะเราก็มาอยู่ในอีกห้องหนึ่งนะคะก็ซึ่งจะเป็น Lancer เป็นรถในตำนานเลยนะ Mitsubishi Lancer ดับเบิลยู อาร์ สี่ ศูนย์ ห้า ตัวนี้ใช้ในการแข่งขันแรลลี่ชิงแชมป์โลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยเขาได้เข้าร่วมการแข่งขันแรลลี่ชิงแชมป์โลกนะ ด้วยรถยนต์ Mitsubishi ตัวนี้ Lancer ตัวนี้ นะซึ่งได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ภายใต้กฎข้อบังคับของการแข่งขันในปีนี้โดยเริ่มจากการขยายความกว้างของตัวรถเพิ่มอีก สามสิบ มิลนะจากเดิมเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลเพิ่มเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้นะ ด้วยการปรับดีไซน์ใหม่ นะคะให้กับ Mitsubishi Lancer ดับเบิลยู ศูนย์ ห้า นะจะมีอะไรนั้นนั้นนะคะมาดูตรงที่ซุ้มล้อหน้าซุ้มล้อหลัง ส่วนท้ายด้านข้างแล้วก็แผงกันชนเนี่ย Mitsubishi Lancer ดับเบิลยู อาร์ ศูนย์ ห้า เนี่ยยังได้รับการปรับแต่งชุดระบบช่วงล่างนะเป็นชุดระบบการสะเทือนชุดเพลาขับรุ่นใหม่เพื่อสร้างความสมดุลให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ มีขนาดความกว้างเพิ่มมากขึ้นโดยรถแข่งรุ่นนี้นะ ได้ถูกเผยโฉมและทดสอบไปก่อนหน้านี้จากการแข่งขันบนถนนลาดยางในรายการ คาตาลูญาแรลลี่ประเทศสเปนเมื่อเดือน ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะและสำหรับตัวนี้เองเนี่ย เขาวิ่งรถเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยเขาวิ่งในทางฝุ่นนะ ในทางผิวถนนที่เป็นฝุ่นเนี่ยคันนี้บุกตะลุยมานับต่อนับทุกรายการนะกิ๊บยังจำได้ในสมัยเด็กๆเนี่ยมันจะมีรายการที่ย้อนกลับเข้ามาให้ดูของการแข่งขันเนี่ยในการแข่งขันเอ่อแรลลี่ World Champion เนี่ยเราก็ได้ดูบ้างพอสมควรแล้วก็รู้สึกประทับใจทุกครั้งที่เห็นมิตซูบิชิเนี่ยเขาได้ลงการแข่งขัน และนี่ก็คือตำนานของ Mitsubishi Lancer นะคะที่เขาสร้างตำนานมาถึงแชมป์มาถึงสามสิบสี่สนามแล้วนะคะสามสิบสี่สมัยเลยเราก็จะเห็นได้ว่า มิตซูบิชินั้นผลิตรถที่ออกมาสู่สนามแข่งเนี่ยหลายรุ่นกันเลยทีเดียวนะคะส่วนอีกห้องนึงนั้นจะเป็นรถอะไรนั้นเดี๋ยวกิ๊บพาไปชมกันเลยค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเขายก museum จากญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่ให้เราดูเลยนะคะ แล้วไม่เพียงแค่นั้นนะคะเรายังจะได้เห็น museum แบบนี้ในงาน Motor Expo ด้วย ถ้าคุณอยากเห็นตำนานของความเป็น Ralliart เนี่ยคุณต้องไปที่งาน Motor Expo นะคะนี่ โดยเฉพาะคันนี้นี่ Dakar Rally รถแข่งคันจริงๆสภาพจริงๆไม่มีการปรับเปลี่ยน ปรุงแต่งเพิ่มเติมอะไรเลยนะคะดู ความทรหดบุกบั่นของเขาเดี๋ยวกิ๊บจะลองส่องกล้องเข้าไปข้างในดู เห็นไหมคะว่าเนี่ย คือตำนานจริงๆ ค่ะและท่านใดนะคะ ชื่นชอบรถ Ralliart ทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ ก็ไปพบกันได้ในงาน Motor Expo วันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ แล้วคุณจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าคุณจะเลือกรถคันไหนให้เข้ากับบุคลิกของคุณสำหรับวันนี้นั้นกิฟกับ AutovisionMag ดอท คอม ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ คราวหน้าเราพบกับการไปรีวิวหรือจะพรีวิวรถคันไหนใหม่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้กิฟไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ